หมดปัญหาเรื่องเพลี้ยมากวนใจ ด้วยน้ำส้มควันไม้ TPI สูตรเพิ่มประสิทธิภาพ ในการกำจัดเพลี้ย ปลวก และศัตรูพืชแบบทันใจ สกัดจากสารอินทรีย์ด้วยกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ ไม่มีสารตกค้าง ใช้ง่ายเพียงแค่ผสมน้ำอัตราส่วน1:50สำหรับไร่มันสำปะหลัง หรืออัตราส่วน1:100สำหรับนาข้าว ฉีดพ่นบริเวณที่มีศัตรูพืช เห็นผลทันทีภายใน 2 ชั่วโมง นอกจากนั้นยังทำให้พืชที่ถูกทำลาย สามารถแตกใบใหม่ได้อีกด้วย คำเตือนเพื่อให้ได้ผลดังที่กล่าวมา เมื่อเปิดบรรจุภัณฑ์ควรใช้ให้หมดภายใน 30 วัน มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090 หากไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน